มหาลัยอันดับ top สามของจีนเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แต่มอเราอะถ่ายซีรีส์ได้จริงๆคือมหาลัยล็อกดาวน์จ้า
อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อ
ก็
you're in China
คิดว่าผู้ชายมอเราเป็นไง
ไม่มีคนหล่อเลย
คือหลายๆคนอาจจะมีความกังวลใจต่อห้องน้ำที่จีนถูกไหมมึงกังวลแน่นอนเพราะส้วมที่นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส้วมหลุมอามีเหมือนผู้ชายนอกใจผู้หญิง ผู้หญิงก็เลยฆ่าหันศพผู้ชายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Zhejiang University นะคะ ซึ่งเป็นมหาลัยที่เราเรียนอยู่นั่นเอง ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาทำเป็นแบบว่า vlog ทัวร์มหาลัยนะคะว่าแบบเอ้ยเจ้อเจียงต้าเฉวยนี้มันมีอะไรบ้าง มหาลัยอันดับ top สามของจีนเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วตึกเรียนต่างๆ หรือว่าหอเหอแบบ facility ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากที่แรกนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ใต้หอ ซึ่งอันนี้ก็คือหอพักหอพักนักหอพักของนักศึกษาหอใน ซึ่งมันก็จะมีอยู่สามหอหลักๆ ใช่ไหมเออมันก็จะแบ่งเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม โดยรูปทรงหอเนี่ยมันจะเป็นตัว U มันจะเป็นตัว U อย่างนี้ ปีกนอกสุดเนี่ยมันจะเป็น ซี หนึ่ง ปีกกลางจะเป็น ซี สอง แล้วก็ปีกในจะเป็น ซี สาม ซึ่งเราอยู่ ซี สาม นะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะขับรถไปที่โรงอาหารนะคะ ก็คือโรงอาหารเนี่ยที่นี่มีโรงอาหารเยอะมาก แต่ว่าโรงอาหารที่ใกล้หอเราเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ นี่นะคะก็คือโรงอาหารที่อยู่ใกล้ๆหอเรา คือที่เนี่ยโรงอาหารมันเยอะมาก แต่ว่าหลักๆอ่ะที่เราจะกินกันก็คือตรงนี้ เพราะว่ามันใกล้ๆหอเราเลย ซึ่งเราก็จะเรียกโรงอาหารนี้ว่าโรงอาหารหอซีหรือว่าโรงอาหารอินเตอร์อะไรแบบนี้ ตรงนี้นะคะทุกคนก็คือหนานเหมินหรือว่าเป็นประตูประตูใหญ่สุดแล้วปะใช่ปะน่าจะเป็นประตูใหญ่สุดของมอเราแล้วเนาะทางเข้าก็จะมีเนี่ยทางออกก็ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นแยกกันเอสวยปะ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 เวลาที่เราจะเข้าออกมออะไรเงี้ยทุกคนมันจะต้องมีการสแกนหน้านะคะแต่อยากจะบอกว่าอีสแกนหน้าของขาออกของมออะคืออยากจะบอกว่ามันโง่มากเว้ยคือมันไม่ค่อยรู้หน้าเว้ยคือมันแบบอะสมมติว่ากูใส่แว่นอะไรเงี้ยคือจำหน้ากูไม่ได้แล้วโง่มากอีดอกงงถึงตึกที่สองที่เราอยากจะพาทุกคนมาดูนะก็คือตึกนี้เลยค่ะนี่ก็คือตึกอีเฉวยยวนนะคะ
ใช่
หรือว่าตึกของพวกนักเรียนหมอนั่นเอง ไหนคะนักเรียนหมอรีวิวหน่อยค่ะ เรียนอะไรที่นี่บ้างคะคร่าวๆ
เรียนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อ่ะไหนๆก็มาถึงคณะแพทย์แล้วนะคะ เราก็มาสัมภาษณ์เด็กหมอกันหน่อยดีกว่าว่าเรียนอะไรยังไงบ้าง ตึกนี้คือเอ่อปีไหนถึงปีไหนเราเลยใช้ทำอะไรบ้างค่ะตอบค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลอะไรมึงตอบสิกูถามคำถามมึงไปเนี่ยเร็วๆ
อ๋อ เรียนตึกนี้เรียนปีหนึ่งถึงปีสามจะอยู่จือจิ้นกัง campus แต่พอปีสี่เทอมสองเราก็ต้องไปเริ่มเข้าโรงพยาบาล เราก็จะไปอยู่ที่หัวจาฉือค่ะ
อืมแล้วตึกนี้คือมันไว้ทำอะไรก็คือเรียนอะไรบ้างที่นี่
เรียน lab lab ทุกอย่าง lab patho lab anatomy ผ่าอาจารย์ใหญ่ micro bio immune ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลย
ฟังไม่รู้เรื่องแต่นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะให้รีวิวตึกหมอหรือคณะแพทย์ของเจ้อเจียงเนี่ยก็ request มาได้เพราะว่ามอเราดังเรื่องหมอ ถึงแล้ว ก็ตึกเรียนต่อมานะคะ ที่เราอยากจะพาทุกคนมาดูก็คือตึกชี ตึกชีเนี่ยเป็นตึกเรียนรวมที่หมายความว่าเด็กหลาย ๆ คณะคือจะมีเรียนรวมที่นี่อะไรอย่างนี้อย่างเราเรียนภาษาใช่ไหมเราก็มาเรียนที่นี่แต่เพื่อนเราเรียนหมอ ก็จะมีบางวิชาที่ต้องมาเรียนที่นี่เหมือนกัน ซึ่งตึกเรียนรวมเนี่ยมันจะมีสองที่นะคะ คือตึกชีกับตึกตรง แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูตึกชีกันที่เราเรียนตอนนี้เราเดินขึ้นมาชั้นห้านะคะ เหนื่อยมาก บอกเลยนะกูสู้ชีวิตมาก กูทำเพื่อคนดูทุกคนอย่างใหญ่หลวงมากๆ เพราะฉะนั้น กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ โอเค ต่อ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  อืมก็อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนของเราเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยมันมีคนกำลังแบบว่าไม่ได้เรียนหรอก แต่ว่าเหมือนเป็น feel แบบมาอ่านหนังสือ ซึ่ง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  กูก็ไม่เข้าใจอะมึง กูไม่เข้าใจว่า มัน บรรยากาศอะมันเหมาะกับการอ่านหนังสือตรงไหนหรอแบบตึกเรียนอะมึงเข้าใจไหมกูก็ไม่เข้าใจว่าเสาร์อาทิตย์แทนที่มึงจะนอนอยู่ห้องโง่ๆแบบมึงมาทำอะไรที่นี่ แต่ก็นั่นแหละ กูกูไม่ใช่เขากูไม่เข้าใจ อ่ะเราจะขอมาพูดกันเรื่องห้องน้ำนิดนึง คือหลายๆคนอาจจะมีความกังวลใจต่อห้องน้ำที่จีนถูกไหม <laughs> ไม่ต้องแปลกใจและไม่ต้องตกใจไป มึงกังวลแน่นอนเพราะกูก็กังวลค่ะ เพราะส้วมที่นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นส้วมหลุมค่ะ อาเมน แต่ก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะ แรก ๆก็คือบอกเลยว่า ก็แอบไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ ก็แอบมีความแบบ <laughs> จะนั่งจะยองจะอะไรมันก็แบบอืมตะขิดตะขวง แต่พออยู่ไปอยู่มามันก็แบบอ่ะเริ่มชินเริ่มทำใจได้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไปที่สนามบาสกันเนาะ เพื่อที่จะพาทุกคนไปดูว่าแบบเฮ้ยสนามบาสจีนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงฉันเชื่อว่าทุกคนสนใจ พวกแกสนใจว่าผู้ชายใช่ไหมผู้ชายมันเป็นยังไง แต่แต่อยากจะบอกว่ามึงมึงคิดว่าผู้ชายมอเราเป็นไง
ไม่มีคนหล่อเลย เศร้ามาก
ไม่ ไม่คือมันก็ไม่ขนาดนั้น แต่จะบอกว่าถามว่ามันมีไหมมันก็มีบ้างปะปายแต่ว่า
กูไม่เคยเจอ
น้อย คือส่วนใหญ่อะ
กูไม่มีดวง
คือส่วนใหญ่อะมันมีแต่ว่ามักจะพกชะนีน้อยห้อยหลังไปด้วยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนั่นก็แปลว่าไม่มี
ใช่
หล่อแต่มีเมียเท่ากับ
ไม่มี
เออ นั่นแหละ และนี่ก็คือสนามบาสนะคะ ของเจอตาที่
ไม่มีคน
ผู้ชายเลยค่ะ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ก็ทุกคนต้องเข้าใจหน่อยนะว่าเราก็อยากจะพาทุกคนมาเจอผู้ชายแหละ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงแล้วทุกคนก็ต้องไปกินข้าวกัน ผู้ชายก็หิวเป็นผู้ชายก็ต้องกินข้าวเนาะ ปกติเนี่ยตอนเย็นๆมันก็จะมีผู้ชายมาหน้าหลายตามมาเล่นบงเล่นบาสอะไรกันตรงนี้ แต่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 จะบอกว่าสนามบาสมอมันไม่มีแค่นี้นะคะทุกคน คือด้วยความที่กีฬาบาสเป็นกีฬาที่คนจีนหนุ่มจีนนิยมฮิตมาก เพราะฉะนั้นคอร์ตบาสจะมีหลายที่มาก ก็ตรงเนี้ยก็ปาเข้าไปไม่รู้กี่คอร์ตแหละ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนู้นต แถวยิมเนี่ยก็จะมีอีกนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าตรงนั้นน่ะจะเป็นสำหรับพวกแบบนักกีฬามหาลัยไว้ซ้อมอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาแล้วนะคะ สภาพก็คือยมมาก ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงอาหารต้าชื่อทางเนาะ หรือว่าโรงอาหารที่เรียกได้ว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในมอแหละ ก็หลายๆคนก็จะมากินข้าวกันตรงนี้ ซึ่งไอโรงอาหารเนี่ยมันจะมีสองชั้น เหมือนกับตรงนู้นตรงนู้นก็มีสองชั้นเหมือนกัน ก็คือชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือน feel ร้านอาหารตามสั่งทั่วไปใช่ไหมส่วนว่าชั้นสองเนี่ยมันจะเป็น feel ข้าวแกง ก็คือแบบเอออยากกินอะไรก็ตักตักตักแล้วเขาก็จะเหมือนแบบว่าคิดตามว่าเรากินเยอะกินน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทุกคนมันน่ากินมาก คืองง คือไม่เคยมาชั้นสองของโรงอาหารนี้เลย แล้วเพิ่งค้นพบว่าอาหารที่นี่มันดูดีมากๆเว้ย อันนี้ก็คืออาหารกลางวันของเรานะคะ น่ากินมากแม่ ทุกคนจะบอกว่าเวลามาจีนอะด้วยความที่อาหารหลายๆอย่างมันไม่ค่อยชินปากใช่ปะแล้วเวลาที่ถามเพื่อนพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบอร่อยป่ะมึงแล้วเพื่อนตอบว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้อยู่จริงๆก็คือแดกได้ไม่ตายแค่นั้นอันนี้คือความหมายของจริงๆของคำว่าได้อยู่ ไม่ใช่ว่าได้อยู่แบบอร่อยแบบเฮ้ยได้อยู่อ่ะดีไม่ใช่แต่มันคือ
กินเข้าไปได้
แต่มันคือได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ได้อยู่
คือหลายครั้งที่กินอาหารที่นี่มันจะมีคำถามขึ้นมาในใจว่าที่กินอยู่เนื้ออะไร
ใช่ ใช่คือทุกคนแต่แบบ มาที่จริงก็จะนึกถึงเนื้อหมาใช่ไหมทุกคนแต่จะบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราอะเรียนที่คณะภาคใต้เออซึ่งภาคใต้เขาไม่กินเนื้อหมากันไอ้พวกที่กินเนื้อหมาเนี่ยอยู่ภาคเหนือแบบปักกิ่งขึ้นไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น แถวนี้ไม่มีเนื้อหมานะคะ มากันที่เมนูที่อยากจะ proud to present ให้ทุกคนดูนะคะเป็นเมนูที่กันตายเปล่าวะ ก็คืออีไก่หวานเนี่ยทุกคนมันเหมือน feel แบบอ่ะทุกคนคิดภาพนะ ไก่บอนชอน แต่รสชาติเหมือน ซอสที่เคลือบเนี่ยคือซอสผัดเปรี้ยวหวานแต่หน้าตาเหมือนไก่บอนชอนซึ่ง ถามรสชาติเหมือนไก่บอนชอนหรือไก่เปรี้ยวไก่ไก่ผัดเปรี้ยวหวานก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไก่บอนชอนที่รสชาติเหมือนไก่ผัดเปรี้ยวหวาน งงไหมงงกูก็งงนั่นแหละแล้วก็กินเข้าไปเนาะเพราะว่า มันก็ได้อยู่ ทุกคนตอนนี้เรากำลังขับผ่านหน้าโรงอาหารไม่สิมันคือหลังโรงอาหารที่อยากจะบอกตรงเนี้ยเป็นเป็นโซนของมหาลัยที่เราชอบมากเลยเพราะว่าแบบเชี่ยโรแมนติกโคตรโคตรทุกคนดูคือถนนเส้นเนี้ยทุกครั้งที่ขับผ่านอ่ะมันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ กูคือนางเอกเกาหลี กูคือแบบว่าเออพักชินเฮอะไรเงี้ยซอนพักซอจุนกลับบ้านอะไรเงี้ยมึงโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็มานั่งกันที่โรแมนติกปาร์คนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยแบบ Romantic Park คืออะไรทำไมชื่อแบบโหสลงเสลอมากกว่าในละครเลยอะไรอย่างงี้ ก็ที่นี่นะคะมันก็คือตามชื่อเลยมันก็คือ park ธรรมดาแหละสวนสาธารณะในมออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น feel แบบว่าบรรยากาศดีมากๆมันจะชอบมีคู่รักเอยใดๆเอยมานั่งแบบว่าจู่จงจู่จีกันแล้วก็จะบางครั้งก็จะมีกลุ่มพงกลุ่มเพื่อนมากางเต็นท์กางเสื่อปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่บอกกางเต็นท์น่ะไม่เกินจริงเพราะข้างหน้ากูอะสีฟ้าแม่งกางแบบกางเต็นท์จริงจังเลยอะแบบแคมปิ้งเลยอะ
มันมาทั้งผ้าห่มทั้งผ้าปิดตามาแบบหลับเลยอะ
ที่หนักกว่านั้นคือแม่งมานอนจริงจังมากที่นี่ก็นั่นแหละ Romantic Road อยากจะบอกว่ามันเป็นที่ที่เรียกได้ว่าแบบ ชิลชิลมากๆแห่งหนึ่งเลยของมหาลัย
เพราะเขาก็มา
เฮ้ยแต่เรารู้สึกว่าเราชอบมากนะเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสถานที่ที่แบบ ทุกครั้งที่ขับผ่านคือไม่ค่อยได้มานั่งหรอกเพราะว่าเพื่อนก็ยุ่งแล้วก็แบบถ้าให้มันนั่งคนเดียวกูก็เหงากูก็ขี้เกียจใช่ไหมแต่ว่าแบบทุกครั้งที่ขับผ่านตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ เออมันมันมันดีว่าแบบต้นไม้สองข้างทางเต็มไปหมดเยอะมากแล้วก็มันก็จะเหมือนกับว่ามี lake ด้วยนะคะของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีผัว เราจะมาเดทที่นี่แต่จะบอกว่าคือเกี่ยวกับอี Romantic Road เนี่ยถึงชื่อมันจะดูโรแมนติกบรรยากาศมันจะโรแมนติกแค่ไหนแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันมีเรื่องเล่าและเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นที่นี่เว้ย ก็คือเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณเมื่อเอ่อสามปีที่แล้วใช่ปะก่อนโควิดอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนกับว่าช่วงนั้นอะมันเหมือนมีเด็กนักศึกษาสองคนผู้หญิงผู้ชายเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนผู้ชายนอกใจผู้หญิงผู้หญิงก็เลยแค้นโกรธทะเลาะกันผู้หญิงก็เลยฆ่าหันศพผู้ชายค่ะแล้วก็เอาหัวมาทิ้งไว้ที่โรแมนติกโรดซึ่ง นั่นแหละมันเป็นอะไรที่แบบตอนแรกที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
แต่งเรื่องหรือเปล่าแบบ
มึง เออมันหลอนมากมันเวอร์มันมันเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เรื่องจริงหรือเปล่า เพราะตอนแรกเขาบอกว่าหาหัวไม่เจอแบบหาหัวกันนานมากเลยหาหัวไม่เจอ
ใช่ป่ะมัน
แล้วแบบอยู่ๆก็มาเจอที่โรแมนติกโรดแล้วแบบตำรวจก็มาเต็มเลย
ไม่แต่ตอนแรกที่กูฟังอ่ะกูก็ไม่ได้คิดว่ามันแบบมันขนาดนั้นกูแบบมึงเวอร์หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าฟังมาอีกทีแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันคือเรื่องจริงเพราะว่าแบบรุ่นพี่เราที่แบบเรารู้จักเลยอะเขาเห็นกับตาเลยแบบตำรวจมาเต็มมอเลย
อืม อืมเหมือนเขาอยู่ในเหตุการณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบปิด ปิดหอเลยแล้วก็แบบทุกคนก็คือลงมาออกันอยู่ข้างล่างรถตำรวจมาแบบหลายคันเลยอะไรเงี้ย
Day สองของการทัวร์มหาลัยแบบยมๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแบตกล้องหมดเนาะ แต่ว่า วันนี้ก็คือเกิดเรื่องราวคอนเทนต์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าล่ะ เพราะว่าแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเพื่อนโทรมาปั๊บมึงมหาลัยล็อกดาวน์อีกแล้ว ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มหาลัยล็อกดาวน์คือด้วยความที่ถ้าเกิดว่ามีคนติดโควิดหนึ่งคนแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่มหาลัยมหาลัยจะล็อกดาวน์ทันทีนั่นหมายความว่าเราจะออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วก็คนก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็คือกำลังจะมาตรวจโควิดกันอยู่ ภาพ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกแลนด์มาร์คสำคัญที่เราอยากจะพาทุกคนมาดูมากๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยจ้า ห้องสมุดใหญ่เจอตานั่นเอง
ยิ่งใหญ่อลังการ
คือด้วยความที่ สารภาพเลยว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้หรอกนะว่ามันยิ่งใหญ่ยังไง แต่ว่าก็ได้ยินมาว่านางมีความติด top ของประเทศเอยอะไรเอยก็เลยคิดว่าโอ๊ยนางคงมีความเวอร์อยู่นะนางคงมีความเก๋อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนเก๋เราจะพาทัวร์เองนะคะว่าเฮ้ย มันยังไง มันยังไงซิเจ๋งจริงหรือเปล่า ทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ข้างในหอสมุดแล้วนะคะ ซึ่งพูดดังไม่ได้ว่าข้างนี้เงียบมากแล้วทุกคนแบบตั้งใจเรียนทำงานกันมากๆ ที่นี่ก็คือหนังสือเยอะมาก ได้ยินว่ามันมีแบบหมื่นกว่าเล่มอะไรอย่างเงี้ย โอ้แบบเยอะมาก แต่ว่า ไม่ต้องถามว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้างอ่านไม่ออก พามาดูเฉยๆบอก โอเค ตอนนี้ก็ออกมาจากอีหอสมุดนี่แล้วนะคะ คือรู้สึกว่ามันก็ปังนะสำหรับคนที่แบบตั้งใจมาอ่านหนังสือจริงๆอะไรเงี้ย เพราะมันเงียบมาก แต่สำหรับคนที่แบบโหวกเวกโวยวายขี้พูดมากชาวบ้านและตลาดอย่างฉันเนี่ย ให้เข้าอยู่ตรงนั้นต้องพูด กระซิบกระซิบกันเหมือนแอนท์แมนเนี่ยคือไม่ได้ไม่ไหวกูกูไม่ได้ ก็นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้สำหรับห้องสมุด เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าว่าเราจะพากันไปดูที่ไหนต่อนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ายิมมหาลัยแล้วค่ะ นี่ตึกนี้เลย แต่ว่าวันนี้คงพาเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่ามันปิดเนาะ คือปกติมันก็เปิดทุกวันแหละ แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็เปิดทั้งวัน แต่ว่าด้วยความที่วันนี้มอล็อกดาวน์นะคะ มันก็เลยแบบเออน่าจะล็อกยิมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไหนๆก็มาแล้ว เราจะมารีวิวยิมมหาลัยสั้นๆแล้วกันว่ามันเป็นยังไง คือสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่ มันก็โอเค แต่ว่า มันก็ต้องทำใจนิดนึงในเรื่องของกลิ่นที่ด้วยความที่มันก็มีคนมาเล่นเยอะอะเนาะ แล้วก็ความแออัดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนมันก็จะชอบมา ส่วนใหญ่นักศึกษามันก็จะมาหลังเลิกเรียนกันตอนห้าโมงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความต้องแย่งกันเล่นนิดนึง แล้วก็เรื่องของห้องน้ำที่จะมีความแบบ <laughs> เรียกได้ว่า ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เออ อย่างเงี้ยเรื่องของกลิ่นในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องเล่นหรือว่าเครื่องอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ครบครันไหมก็ครบครันนะ ลู่วงลู่วิ่งก็มีหลายที่อยู่ก็ก็โดยรวมก็คิดว่าในราคาปีละ สองพัน บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ถ้าเกิดว่าแบบเออมาเล่นขำๆมาเล่นเก๋ๆอะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเออ happy แล้วก็แบบ prefer ที่จะไปยิมข้างนอกมากกว่า เออทุกคน แล้วก็นอกจากยิมอะ ข้างๆยิมมันก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยไหมที่แบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปีนี้อะซีเกมมาจัดที่หางโจวใช่ปะ แล้วเหมือนกีฬาว่ายน้ำมันก็มาจัดที่มอแล้วเนี่ยแหละ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาไปดูนะคะว่าแบบอุ้ยไปดูผู้ชายถอดท่อนบนกันอุ้ยเอ้าเอ้าเก๋ แล้วก็นอกจากสระว่ายน้ำนอกจากยิมเนี่ยตรงนู้นข้างหลังเลยเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็จะมีมันต้องเดินอ้อมไปนิดนึงก็จะมีสนามบอลเนาะก็สามารถไปจองเล่นได้แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมีคอร์ตแบดอืมก็เรียกได้ว่าครบครันอยู่สำหรับกิจกรรมกีฬาต่างๆ
เอ้ยไม่เห็นวะ
โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป vlog ทัวร์มหาลัย อี พี หนึ่งเนาะบอกเลยว่าตื่นเก้าโมงมาถ่ายจนถึงหกโมงเย็นสองวันเป็นอะไรที่ <laughs> ยมพอสมควรแต่ว่าเออรู้สึกว่าพอเดินมาขับมาเรื่อยถ่ายมาเรื่อยรู้สึกว่าเอ้ยมอเราแม่งสวยจริงๆว่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นเขามันมันเก๋จริงๆแล้วก็บอกเลยว่านอกเหนือจากความสวยเนี่ยมอเราก็ยังมีอีกหลายคอนเทนต์มีความแซ่บความเสียวแบบมีอะไรต่างๆที่แบบเอ้ยรอให้ทุกคนมา explore อีกมากมายก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเรียนที่นี่สอบเข้าเรื่องอะไรก็ตามหรือว่าการเรียนที่จีนหรือว่าอะไรกว้างๆคอนเทนต์อะไรก็ได้เลยที่อยากให้ทำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ทัก ดี เอ็ม ไอ จี มาถามเราได้เลยเนาะแต่ว่าวันนี้ก็คือยมยมมากไม่ไหวแล้วต้องนอนต้องกลับไปนอนเลยก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กด subscribe ไว้เยอะๆด้วยนะจะได้มี อี พี สองต่อไปจะได้พาไปดูอีกฟากหนึ่งของมอโอเคไปแล้วบ๊ายบาย